ชีวิตที่แท้จริงอยู่ในปัจจุบันขณะนั่นคือของขวัญที่พระผู้สร้างมอบให้กับเรา เมื่อเราเข้าสู่ความสงบ เราจะพบกับความศักดิ์สิทธิ์ของการอยู่ในปัจจุบันขณะ เราอยู่ในปัจจุบันขณะอย่างมีสติ นั่นคือการตระหนักรู้นำความตระหนักรู้ไปตรึงกับทุกช่วงเวลาที่เรากำลังดำเนินชีวิตอยู่ ทุกที่ที่เราปรากฏตัว ทุกที่ที่เราดำรงอยู่ไม่ว่าอยู่ที่ใด เราสามารถอยู่ที่นั่นได้อย่างแท้จริง ชีวิตของเราอยู่ในช่วงเวลานี้ หรือขณะนี้ไม่ใช่อดีตหรืออนาคต ชีวิตที่แท้จริงอยู่ในปัจจุบันขณะนั่นคือของขวัญที่พระผู้สร้างมอบให้กับเรา เราจะเป็นมหาสติของจักรวาล เราจะเป็น I am I am I am จงตรึงตัวเองณขณะนี้ไว้ และดื่มด่ำกับมันณบัดนี้ เราอยู่ที่นี่โดยไม่รู้ว่าข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นและผ่านอะไรมาบ้างในอดีต จงเพลิดเพลินกับปัจจุบันขณะ และชื่นชมทุกช่วงเวลาของชีวิต ทุกย่างก้าวทุกๆวันทุกๆเหตุการณ์ชีวิตที่แท้จริงอยู่ในปัจจุบันขณะนั่นคือของขวัญที่พระผู้สร้างมอบให้กับเรา เราจะเป็นมหาสติของจักรวาล เราจะเป็น I am I am I am จงตื่นตัวเองและเยียวยาตนเองได้ในทุกความบาดเจ็บ ทุกความข้องคา ทุกอุปสรรคทุกพลังงาน ดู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  ดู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  ชีวิตที่แท้จริงอยู่ในปัจจุบันขณะนั่นคือของขวัญที่พระผู้สร้างมอบให้กับเรา เราจะเป็นมหาสติของจักรวาล เราจะเป็น I am I am I am.